สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับประจำศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับเป็นกระบะนะครับตอนเดียวนะครับก็เป็นรุ่น XL นะครับพิเศษนะครับตัวนี้เป็นตัว 4x4 นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 652,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิด 385 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับเฟืองท้ายของรถรุ่นนี้ก็จะเป็น Limited Slip แล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับให้ดูคร่าวๆเลยคันนี้นะครับได้ทำการยกนะครับ2นิ้ว เดี๋ยวก๊อฟจะพานะครับไปชมนะครับการตกแต่งนะครับแต่ละจุดนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับคันนี้นะครับได้ใส่สกู๊ปนะครับเป็นทรงแนบนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีขาวนะครับตัดด้วยสีดำด้าน สกู๊ปทรงนี้นะครับจะมี การแนบกับตัวฝากระโปรงนะครับนี่มีความสูงเพิ่มขึ้นมานะครับไม่เยอะนะครับก็จะไม่บดบังสายตานะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับชอบสกู๊ปทรงฟิตที่มีขนาดใหญ่หรือสกู๊ปทรงสูงสามารถแจ้งก๊อฟได้นะครับ กระเถิบมานะครับที่เราเพิ่มเติมก็คือครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้าน แล้วก็เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับเป็นสีดำขอบแดงนะครับตัวหนังสือพร้อมกับใส่ไฟ LED นะครับสีขาว3จุดนะครับ ตัวไฟ LED ลูกค้าเลือกได้นะครับว่าจะเอาสีขาวหรือสีส้ม แล้วเราก็ได้เปลี่ยนตัวกันชนหน้านะครับเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับเป็นของ Hammer นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับคันนี้ก็ ความสูงที่เพิ่มขึ้นมาก็เถิบมานะครับที่ข้างรถนะครับก็เป็นซุ้มล้อนะครับ ขนาด6นิ้วแบบมีหมุด นะครับ แล้วก็ล้อนะครับก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับขนาด16นิ้วนะครับเป็นของเลนโซ่นะครับ เป็น X12 นะครับรุ่นนี้ ใส่พร้อมกับยางบิคอนนะครับสเปคยางคันนี้นะครับใส่265 75นะครับ R16 นะครับแล้วก็เหมือนที่ก็บอกนะครับได้ยกนะครับหน้าหลังนะครับ2นิ้วนะครับโดยการลองก้อน แก้มข้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวมาอยู่แล้วนะครับ ใส่เบ้ารองมือเปิดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์กราฟิกนะครับ เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นข้อฝาถังน้ำมัน roll bar เหล็กนะครับขายาวนะครับของ LM นะครับหรือ Limited นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะมีความพิเศษนะครับโดยการที่มีไฟเบรกดวงที่3แล้วมีทรงขาที่ยาวนะครับเหมาะสำหรับกระบะตอนเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับนี่ ปกตินะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับก็จะ ขนาดตัว roll bar จะไม่ยาวขนาดนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนบันไดข้างนะครับตัวนี้ติดเพิ่มนะครับก็เป็นของ LM เหมือนกันนะครับ ขนาดจะพอดีเลยนะครับตัวนี้ทำมาสำหรับรถตอนเดียวโดยเฉพาะเลยนะครับ จะมีความพอดีเลยไม่สั้นจนเกินไป ท้ายรถนะครับก็ครอบไฟท้ายนะครับเบ้ารองมือเปิดท้ายนะครับทรงปลายดาบ พร้อมกันชนท้ายเหล็กนะครับ คันนี้นะครับใส่เป็นของ Outlander นะครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับไฟถอยนะครับห่วงโอเมก้าแล้วก็บอลลาก คันนี้สวยเลยนะครับต้องบอกนะครับใครนะครับที่ สนใจนะครับกระบะตอนเดียวกระบะแคปนะครับหรือกระบะ4ประตูนะครับชอบแนวออฟโรดนะครับหรือแต่งเป็นแนวสปอร์ตแนวไหนนะครับ สามารถติดต่อกับได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการเลย ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับก็ขึ้นเบอร์โทรนะครับ หรือว่า add ไลน์มาคุยได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับสเปครถนะครับการตกแต่งนะครับหรือเงื่อนไข ยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะนำรถฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ